สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage ด่านใหม่ชื่ออะไรวะ ยังไม่ได้จำ แม่เหล็กอะไรสักอย่างนี่แหละ หรือเราจะไปเก็บไอ้นี่ก่อนดี เออไม่ได้ ลงด่านใหม่ดีกว่า เห็นเขาว่าโหดกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผ่านให้ดู มีแววว่าจะเงิบอีกแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าๆครับ โอ้ยข่าวเยอะเหลือเกิน จะถีบเราออกจากเกมอีกหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงที่บอกว่า มันอยู่ดีมันก็ปิดเราอะ เนี่ยพอปิดโนติสเสร็จมันปิดเกมให้เลยอะ อย่างนี้หรือเปล่า โดนอีกแล้วเหรอ จริงด้วย โอ้ วางยาละมั้ง เมื่อกี้ก็อุตส่าห์เข้าด่านรอแล้ว อ่ะ อยู่ไปด้วยกันเนี่ย ทนไปด้วยกัน โอ้ สุดเซ็งเลย ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ กดเข้าโนติสเราไม่ให้เราอ่านอีกอะ พอปิดโปรแกรมแล้วเกมดับเลย เออ ไม่เป็นไร มีด่านใหม่ก็ทนได้ครับ หมดด่านใหม่เบื่อเมื่อไหร่ก็ คงห่างๆกันซะหน่อยละครับ เราก็ผมก็พยายามไปหาอะไรใหม่ๆเล่นไง สั่งซื้ออย่างเดียว ยังไม่ติดตั้งเลย <laughs> ด้วยซ้ำ ควักเงินจ่ายอย่างเดียว ก็แนวที่ผมจะเล่นคงไม่ใช่ที่หลายๆคนชอบนะ มันไม่แอคชั่น แต่ถึงจะแอคชั่นก็แต่มันก็อยู่ที่ฝีมือด้วยใช่ไหมว่าในการ พูด ในการออกเสียงความสนุกสนาน ทักษะการพูด พูดไปสักพักคันคออีกละ เสียงสั่น อ้อ น่าเบื่อจัง เราก็ยังไม่รู้ไงว่าเราจะรักษาสภาพเสียงเราให้ดี ได้อย่างไร ไปมาๆเรื่องที่ต้องทำก็เยอะนะครับ แต่นี่ต้องทนรอด้วยกันนะครับ ให้มันเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น สำหรับคนที่พยายามหาข้อมูลเยอะๆอย่างนี้ แล้วถูกการแกล้งด้วยการ ถีบออกจากเกม เนี่ยพออย่างนี้ใช่ป่ะ พอกดสตาร์ท ก็จะรอนานอีก ทั้งที่ที่ก่อนจะตัดลงคลิปอะผมจะเข้าตรงนี้รอแล้ว มันโหลดซ้ำอีกรอบมันจะได้เร็วขึ้นไงครับ ไม่เป็นไรครับ รอไปด้วยกัน ช่วงนี้ก็ทำใจให้สบายครับ หันมองซ้ายมองขวาซะหน่อย มันไม่นานเกินรอแล้วครับ ไปเรื่อยๆ สำหรับผมก็จะไปหน้าเปิดตอนตัดต่ออีกรอบหนึ่งก็เพราะคลิปยาวขึ้นมันก็ render อะไรเงี้ยนานขึ้น ครับไปดูชื่อด่านแล้วกัน Special Stage SCRAP IRON MAGNET of SILENCE ไปถอยไปจัดทีมลุย เหมือนเดิมครับ มีโล่หนึ่งตัวแล้วที่เหลือก็ตัว splash แล้วกัน splash แบบไหนก็แล้วแต่ชอบครับ ไม่กล้ากดเข้าเลยอะเลวร้ายมากอะทำอะไรวะ ตรง collect นี่มันมีบอก skill ด้วยใช่ไหม หรือไม่บอก หรือว่าต้องไปดูในรายละเอียดตรง notice นะ ไม่บอก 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 อ่ะ ไปดูกันครับ มีตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนี่ ที่ผมมีนะ skill ใหม่ เลื่อนไปดูกัน ลากไปยาวๆ สุดท้าย patch นี้ก็ยังไม่ขยายนะ ก็ทนต่อไปเจอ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 โคนี่ลิปติกฮิลเออใช้ได้นะ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่จะตีช้าไปหน่อยนะ แต่ move เร็วครับ ตีช้าไปหน่อย move เร็วครับ ตีช้าไปหน่อย move เร็วครับ จะมารับอะไรตอนนี้ อ่ะ stun ไป ตัวโล่ไปไหน แล้วก็ยิงไกลสองตัวครับ สเปดไกล อืม ถ้าศัตรูไม่มีสเปซสวนมา กับผมคงไม่มีอะไรจะต้องกลัว เต็มหมดแล้ว last test เอาไปเก็บเลเวลป่ะ เก็บเลเวลแล้วเดี๋ยวขายครับ เป็นวิธีเพิ่มรายได้อย่างหนึ่ง คือยังไงมันก็ทีมสองก็ว่างอยู่แล้วไงก็ทำทำไป เอาละ เจอกัน ส่วนเปิดกัชชารอหน่อยนะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี อยากลุ้นกบแดงเหมือนกันแต่เปิดไม่ได้กบแดงก็เน่าอ่ะ ด่านสี่แล้วกันนะครับ รางวัลก็เฉยๆครับ โอ้ป้อม อันนี้ป้อมสเปซก็สีส้ม อยู่ที่บ้านเขาอะ เราก็วิ่งไปก่อนครับพอ จะโดนเอ็นนี่ยิงก็ติด โล่ แล้วค่อยลุยกัน ผมก็มีสูตรของผมแล้วไงก็ ถ้าทำตามได้ก็น่าจะง่ายขึ้นนะ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นี่นะ โอ้ก็ไม่ไกลนี่ว่ะ เนี่ยพอจะโดนอัดก็ติดโล่ แต่ก็กระตุกมาก นะกระตุกจนเดินทะลุแล้วนะ ลองแช่เลยดิ แช่เลยครับใหญ่เขาตีป้อมได้สักป้อมครับเราจะได้ไม่ได้ไม่ต้องไปตีล้างป้อมครับ นะพอเราไปถึงนั่นก็ลุ้นให้มันติดโล่อะแล้วก็ลุมอัดเลยครับ เราใช้ตัวหลากหลายจบแล้ว เขาด่านหกยากนี่นะ ผมก็ไม่เล็งแล้วนะไม่อยากเสียสายตาไปเล็ง เล็งเฉพาะวานสำคัญสำคัญดีกว่า คือถ้าเสียไปแล้วเรา ได้แต่เศษเศษมากก็ ไม่คุ้มอะสายตาเราอะ ต้องไปใช้อะไรอีกเยอะไง เหมือนเดิมครับ พอจะโดนอัดก็ติดโล่ส่งเพื่อน ดูป้อมเลยครับว่าเขาตีจะแตกหรือเปล่า เฮ้ยเกือบเกือบ เนี่ยตีอย่างงี้มันตีสวนก็ได้เลยแต่ถ้าเขาตียึดไปได้แล้วเราต้องตีล้างอีกเยอะเลยครับ ล้างให้มันเป็นศูนย์ก่อนแล้วก็ตีเป็นของเราอีกที มันจะเสียเวลานานครับ จบ ตัวสำคัญด่านพวกนี้ก็คือตัวติดโล่นะครับ ยังไงก็พยายามมีเอาไว้ เอ๊ะเห็นกบแดงแวบๆ Rainbow Onion Onion นี่หัวหอม หัวหอมสีรุ้ง แปดสองรอบพอ มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย มาชั้นนี้ครับ ได้ก็เอานะตัวเนี้ย อยากลองใช้เหมือนกันครับแต่ไม่อยาก อีโว เอง อันนี้ของเก่าใช่ปะ อ่ะก็ดี เฮ้ยดูป้อมก่อนครับ เราโดนน้ำแข็งตรงนี้ ไม่ค่อยได้เปรียบครับ อันนี้อาจจะต้องพายุพัดกลับครับอันนี้ป้อมสเปซป้อมยิงเดี่ยวป้อมยิงเดี่ยวจะจะแรงครับ แต่ป้อมสเปซนี่มันจะทำให้เราติดสตันครับ ด่านนี้จะเป็นยังไงต้องไปดูกันครับ แต่คงต้องพายุพัดกลับแหละ โอ้โห ใกล้ว่ะ ติดโล่เลยครับ ติดโล่ส่งเพื่อนเลยครับ ด่านใกล้ๆ โอ้ มันตีเร็วมาก โอ้ ดีครับ เรายังสวนทันครับ บอสมา ติดโล่ไว้ครับ เราน่าจะปลอดภัยครับ ป้อมสตันอยู่ฝั่งเราครับ ถ้าไม่ชัวร์เมเทโอไปนะครับ ดูด้วยว่าตัวบอสมันตี splash ไกลหรือเปล่า ถ้าตัวบอสตี splash ถึงแนวหลังก็ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแน่นอน แต่ถ้าตีไม่ถึงก็ตั้งโล่ได้ก็ให้ป้อมช่วยตีครับ เย้ สตรอเบอรี่เครป เดี๋ยวนี้ยังฮิตกินเครปกันอยู่ปะ ไม่ค่อยมีข่าวแล้วนี่ เครป หรือว่าน้องๆไม่ไม่รู้จักเครปแล้ว รุ่นกับพี่ก็มีเห่อกันอยู่พักกันพักหนึ่งอะ มีรถเข็นมาขายเรื่อยเลย กินทีก็โอ้เต็มอิ่ม รุ่นนี้ไม่มีแล้วมั้ง เอ้ย เราไม่ได้จะเปลี่ยนทีมขอโทษด้วย ทีมนี้แหละ ก็ติดโล่ตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีพวก ตัวนี้ก็ใส่รอนมาก็ได้นะครับ ใส่ตัวรอนมาช่วยก็ได้ ที่เหลือก็สปายสักสองตัวรอนบัฟโจมตีแทน แต่ถ้าไม่มีไอ้พวกโหดๆอ่ะ อ้าวคิดไปแล้วว่า เรารับขนนกก็ได้ มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ หมดแล้วล่ะที่จริง mission เราเหลืออะไรอีกวะ ดาบพิเศษใช่ป่ะ แล้วก็ Endless Mode ห้าครั้ง เออ ไม่ลงอ่ะ <laughs> Endless Mode ไม่ลงอ่ะ เก็บขนนกไปสู้ไว้นั่นดีกว่า Battle Mode อืม ไม่แน่ใจว่าจะเล่นตามกันได้หรือเปล่านะ แต่สเต็ปมีให้แล้วอ่ะเขา <laughs> ก็เราก็ไม่แน่ใจอีกว่า พอเราอัปเดต อัปเกรดเยอะกว่าหรือเปล่า มันก็เลยเร็ว มันก็เลยง่าย ไม่ค่อยเจอปัญหา เพราะมันจบก่อน แต่อันนี้แคบครับ ติดโล่แล้วรอน้ำแข็งเลย ดูป้อมนะครับ มันตีเกินครึ่งหลอดแล้วก็แช่เลยครับ แต่ถ้าเราตีทะลุถึงเร็วก็ไม่ต้องแช่ ไม่ต้อง อืมก็แช่อยู่ดีอะ ไม่ต้องรอครึ่งหลอดเออถ้าเราตีทะลุถึงเร็วแช่ไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปยันสู้กันเสียเวลาครับ เนี่ยติดโล่ข้างหน้าครับแล้วติดบัฟข้างหลังเนี่ยช่วยกันสเปซอัดไป เนี่ยป้อมนี้คุณก็ช่วยเรายิงป้อมนี้ก็ช่วยเรายิงก็ได้เปรียบครับ ตัวโล่ยังไงต้องมีไงขึงเอาไว้ ปักปัก แม่เห็นตัวใหม่ก็อยากได้นะจริงๆอะ แปลกตาไงอะไรแปลกตาเราก็เราก็อยากได้ อ่ะครับไปลุยด่านยากเลยดีกว่า ย่อๆเนี่ย ด่านนี้ยังไงก็ลุยเต็มอยู่แล้วล่ะ อันไหนมันใช่ อีโว ว่ะ เราจะ อีโว ตัวไหนว่า เค เอส เอ็ม เหรอ เออก็ได้ อี โว ก็ได้ อันนี้เหรอเออ นี่ก็ห้าดาว เอ้ยถอยมาดูก่อนครับวิเคราะห์เกมก่อน ป้อมสเปซจุดเกือบกลาง โห เราต้องตีตะลุยต้องหลายป้อมมาครับ และถ้าตีสู้กัน สูสีเนี่ยก็คือเขาได้สองป้อมเราได้สองป้อม ต้องพัดกลับไปครับแล้วไปแช่แข็ง ระหว่างนั้นเราก็ต้องตีป้อมเพิ่มให้ได้ครับ ยากยาก แต่ป้อมสองป้อมหลังถ้าเรายึดได้เราก็จะได้เปรียบครับในการ ตีในชุดสุดท้ายเพราะป้อมจะช่วยเรายิงครับ โอเค เนี่ยเราต้องยึดป้อมเขาให้ได้อะ เห็นปะเตะสตันแล้วมันก็ยืนนิ่งกัน โหเลือดป้อมเยอะครับเหนื่อยละ เรื่องยาวเลยนี่ โอ้โหเฮ้ยโดนอะไรวะอ๋อ skill บอสมาแน่เลยป่ะ แพ้แล้วครับเสร็จแล้ว ดูดิตีไม่เข้าเลย ตีตั้งนานยังไม่แตกเลย <laughs> โอ้แล้วจะสู้ไงอ่ะ เดี๋ยวลองทีแล้วกันครับ คือถ้าตีไม่แตกแล้วจะสู้ไงครับไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่มีสิทธิ์สู้ได้เลยอ่ะ ไม่ลุกไม่อยากกดด้วยเพราะกระตุกแล้ว ยอมดีกว่า ใครจะไป continue วะ continue ไปเจออีกฝูงนี่นะ ตลกเหอะ โอ้โห ปล้นขนนกกันชัดๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีรอบนี้ ตีป้อมไม่แตกว่ะ เราจะสู้ยังไงอะ เขาตีแตกเราตีไม่แตกก็ยังไงก็แพ้นะครับ อ่ะแช่ไปนะ โอ้โห โอ้โห เพิ่งจะแตก โอ้ ตีสเปซไกลใช่ไหมนะ ตัวไหนตีวะ มันต้องตีป้อมก่อนดิ ยอมครับ สู้ไม่ได้ครับ ตีป้อมไม่แตกก็สู้ไม่ได้แล้วครับ โอ้ ป้อมมันโหดครับ ป้อมมันตีแรงครับ แล้วจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับ ยอมครับ สู้ไม่ได้ครับ จะไม่ลงอีกแล้วครับ <laughs> ตีป้อมไม่แตกครับ จะไปสู้อะไรล่ะครับ โอ้โห แผนเราคือ ยึดป้อมมาให้ได้ครับ แล้วเราถึงจะได้เปรียบ แล้วค่อยสู้กับเรนเจอร์ ถ้ายึดป้อมไม่ได้ก็จบครับทุกอย่าง โห โคตรเศร้าครับ แบบโหดร้ายมากอะ ไม่เคยเจอขนาดนี้อะ คือมันห่างชั้นกันเกินไปไง เออ อย่างเงี้ยป่ะ ยังตีเข้า จะตีช้ายังไง แต่ยังตีเข้าก็โอเคไง ทำไมเพื่อนไม่ลงมาวะ โมโหเลย มันห่างกันเกินไปไง ก็คือแบบ ปล้นขนนกกันอะ อย่างเงี้ย สักกี่คนชนะล่ะ ไปดูได้อะไรอย่างเงี้ย ป้อมมันต้องตีแบบปกติด้วยไง แล้วจะเอาอะไรไปตีอะ <laughs> ไม่มีอะไรไปตีเลยนะ หรือว่าต้องหาทีมยัดป้อมเต็มๆ โอ้โห ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นที่จะมีแบบตัวเฉพาะทาง นะครับ เดี๋ยวไปลุยด่านพวกนี้ให้เคลียร์ก่อนแล้วกัน ก็เรียกว่าไปลุยให้ครบก่อน เนี่ย เศร้าเลย ดูพี่เล่นแล้วก็ถ้าดูก่อนที่จะเล่นนะก็อย่าลงครับชั้นหก ไม่ต้องลงเลยครับ ดูพี่แล้วกัน งงอ่ะ ตกใจเลยติดบั๊กหรือเปล่าวะ เอออย่างนี้ป่ะตีได้ก็ลุยได้ก็ใช่ใช่ไหม แล้วไปเคลียร์กับเรนเจอร์เอา แต่นั่นมันตีไม่ได้อะน้อง แล้วจะสู้ยังไงอะ แล้วป้อมมันตีแรงด้วยไงเมื่อกี้ป่ะตายทั้งฝูงเลย ตีสเปซด้วยนะ ปุ๊กเดียว ตายยกฝูงตอนรอบแรกอะ พี่ก็คิดเออฝ่ายตรงข้ามมันสเปซทั้งฉากว่าวะ คิดขนาดนั้นเลยอะ ก็มีบางตัวเหมือนกันที่มันสเปซกว้าง แต่ก่อนไง เย้โอ้เอามาทำไม เอาละครับ ได้อีกสองตา เล่นด่านใหม่แล้วนะ ลงไปให้ คลายเครียดซะหน่อย เซ็ง เจออย่างนี้ครับ ผิดแผนครับ สู้ไม่ได้หรอก จะไม่ลงแล้วด้วยจนกว่าเขาจะปรับแก้ เพราะลงไปก็เท่าที่เห็นนะครับ มัน แค่ป้อมยังตีไม่แตกเลยอะ จะสู้อะไรอะ แล้วถ้าเราแบบต้องสู้แบบ ยังไงอะ โดนป้อมตีด้วย โดนเรนเจอร์ฝ่ายโดนศัตรูตีด้วย โห ลุมกันขนาดนั้น จะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับ ไม่มีทางเลย อย่างเงี้ยที่เราชนะอย่างที่พี่ชนะแค่ตีป้อมไม่เป็นฝ่ายเราแล้วให้ป้อมช่วยตีอีกทางนึงก็ มันก็ยังมีโอกาสชนะบ้าง แต่ที่เป็นเท่าที่เห็นก็คือ นี่มันควรจะเปลี่ยนสีนะ น่าจะหนักกว่าสีแดงนะ มันต้องแรงกว่านี้ละ ไอ้นี่ skill อะไรวะ Dash น่าลอง Evo เหมือนกันนะ ไปเล่นกัน อยากรู้ไงว่าตอนนี้ skill Dash เปลี่ยนหรือเปล่า เพราะ skill อื่นเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันไหมเอ่ย ไปดูกันเลยนะ ไปดูก็ปิดไป เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูซิเป็นไง skill Dash จะเปลี่ยนหรือเปล่า แถมแล้วกันเพราะเดี๋ยวออกคลิปมั่วมันเยอะไปละ ซับคาราเมล ไปดูหลายๆตัวว่าตัวไหน skill เปลี่ยนเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยเครียดเหมือนกันนะเนี่ย ขี้โกงอ่ะ ใช้คำนี้เลยว่าขี้โกง mission ครบแล้วครับ รับไป ที่เหลือไม่ลงและ Endless Mode เก็บไว้ลงอย่างอื่นครับ skill ตัวที่เปลี่ยนก็โคบี้ใช่ไหมว่า มันเป็น skill buff ตัวเอง อีกตัวน่าจะเป็นเลเน่ครับ เลเน่ก็น่าจะเปลี่ยนด้วย ขึ้นปะ เลเน่ไปเล่นกันเถอะ ตัวไหนมัน buff ตัวเองอีก ลุยส์ บุลลี่ buff ตัวเองหรือเปล่า Awakening buff ตัวเอง โคบี้ดูกันมาแล้วใช่ไหมมังกรก็เห็นแล้วนะ จากคลิปกันก่อน ข้ามไปครับ ไปดูได้มีตัวอื่นอีกหรือเปล่า บอส ลูกสตันโจมตีแนวหน้าโคนี่ ยังไม่ครบเลย โคบี้ดูไปแล้วนะ โคนี่ จีจี้บอสตัวนี้ล่ะ เอเลชอันนี้ก็น่าจะ buff ตัวเองครับ เจสสิก้าไม่ใช่ อันนี้ buff ตัวเอง อยากรู้มัน buff ตั้งแต่หน้าบ้านตัวเองหรือเปล่าไง เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ที่เหลือน้องไปไล่ดูกันเอาเอง <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่ผ่านด่านก็คนนกเดียว แต่ขออนุญาตปิดขี้เกียจแป๊บ <laughs> ขอให้มีอะไรใหม่ จะได้มีอะไรอัปเดต แต่อัปเดตแบบ โกงแบบเมื่อกี้ไม่เอานะ ไม่เล่นด้วยนะ โกงเกิน <laughs> ไม่เล่นด้วยจริงๆอ่ะ ใครจะไปเล่นด้วยวะโอ้โห ตีแรงกว่าเลือดป้อมเยอะ ยิงสวนที่ตายทั้งฝูง มันเกินไป สองศูนย์สอง ครับ ไปดู skill กันดีกว่า สังเกตกันเองไหม สังเกตกันเองนะ ว่าตัวไหนออกตั้งแต่เปิดฉาก ลุย ตัวแรกครับ ไม่ติด skill ครับ โอเค อันนี้ติดครับ อ่า ติดเฉพาะ skill นี้เหรอ ตัวอื่นไม่ติดเว้ย โอเค อันนี้ติดครับ ตัวอื่นไม่ไม่ติดนะ ตัวอื่นต้องไปถึงระยะโจมตีถึงถึงจะติดครับ ว่าเสียดายอันนี้ไม่ติดอะ ต้องเป็น skill นี้เท่านั้นครับ skill ของเลเน่ skill ของโคบี้ และ skill ของมังกรครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ดูระยะของ buff ปุ๊บเร็วกันไว้ประมาณนี้นะ มันปรับก็ดีจะได้หน้าหน้าใช้ขึ้น แต่อยู่ skill เดียวครับ ที่เหลือเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปคัดตัว top มาดูกันอีกรอบ ก็ดีนะ เลเน่จะน่าใช้ขึ้นเยอะเลย ถ้าปรับประมาณนี้นะ โอ้ แจกดีจัง ตัวอย่าเพิ่งเต็มนะ อยากเล่นอยู่นะ โอ้โห คลิปยาวอีกแล้ว <laughs> คลิปยาวอีกแล้ว อันเก่ายังอัพโหลดไม่เสร็จเลย เฉพาะ skill นี้นะครับ Enrage ที่จะทำให้เร็วขึ้น เอานี้ออก นี่ออก ตัวเต็มดีกว่า last test ป่ะ ขายละ จะขายผิดตัวล่ะ มีช็อกอะ ตัวไหนมี Enrage อีก มังกร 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 อยู่ไหนวะ อ่ะ เอ้ย ถ้าเจ๋งอย่างนี้มันก็น่าเล่นนะ <laughs> น่าอัปเกรดนะ และสุดท้ายน่าจะเป็นโคบี้ครับ ก็ที่เหลือก็แนะนำด้วยก็ดีนะ ว่าตัวไหนมี skill Enrage อีก Enrage Enrage สะกดผิดออกเสียงผิดไปใส่ Google กันเอาเองนะ เพื่อจะบอกวิธีที่ถูก คืออย่างนี้ก็ถ้าเป็นตัว splash มังกรจะมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยครับ เลเน่ก็จะน่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับ skill อื่นก็ปรับบ้างสิวะ อย่างไอ้แกะเนี่ย พี่จะได้ไม่ว่ามันห่วยไง แกแกะ แต่ตัวสายโจมตีนะก็ประมาณนั้นแหละ หรือไม่ก็ให้มัน splash กว้างขึ้นนะ ก็จะน่าใช้มากขึ้น ตัวใหม่มาหกดาวแล้วเก่งกว่าแปดดาวมันก็เกินไปไง damage มันเออหกดาวมัน damage น้อยกว่าก็จริง แต่ส่วน splash กว้างกว่าไง มันไปถึงแผงหลังได้ ก็ได้เปรียบเยอะไปดูกัน ตึ๊ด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 ทีมงานกับทีมงานคุณภาพมังกรเร็วขึ้นก็โอเค แล้วเราจะมีตัวเร่ง speed ด้วยครับ มาเลยเพื่อนรักวิ่งกันให้เร็วที่สุด โอ้โห ทีมงานคุณภาพไหม ดีขึ้นไหมล่ะ เอ๊ะ แต่ buff speed ไม่ติดเลย ไม่ออก skill เลยอ่ะ เออ นี่ไง จะได้เร็วขึ้นอีก เออ ก็สนุกดี แปลกดี ไปด่านอื่นดีกว่า กบอีกแล้ว อ่ะ ขออภัยครับ ปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน ตัวเต็มแล้ว เดี๋ยวจะไป อีโว ไปอะไรพวกนี้ก่อน จะได้เอากบเขียวไปกิน อ่ะ สุดท้ายก็ โอ้โห โคบี้ กลับมาเป็นเทพอีกครั้งหนึ่ง เลเน่น่าใช้ขึ้นอีกแล้ว กลับมาน่าใช้ขึ้นละ คือเติมเกมทันนะครับ แล้วโจมตีใช้ได้เลย โอ้โห ดอกละแสน สองแสน เป็น super master ก็สี่แสน ตีเร็วๆทีละสี่แสน สุดยอด มีอะไรอีก เอ๊ะ มันมีอีกตัวนี่ แต่นั้นมันคนละ skill กันไง เอ้ย เขียดปรับไปปรับมา มูลลี่ไง โอ้โหดันเป็น skill Awakening ถ้าเป็น skill เดียวกันนี่เจ๋งเลยนะ เพราะมันก็ buff คล้ายๆกันไง buff ส่วนตัว buff เฉพาะมันตัวตัวมันเองเหมือนกัน ก็น่าจะติดเหมือนกันนะ เอาละไม่เป็นไร อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปน่าจะหมดแล้วล่ะ สวัสดีครับ